ใครจะทน เจนนี่ฟาดกลับมนุษย์ป้าด่าลูก ล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์ภาพคอมเมนต์พูดถึงลูกว่า สตอเหมือนคุณแม่เจนนี่ เหมือนคุณยายเกดเหมือนน้องลิลลี่ไงคะ งานนี้เจนนี่ได้ตอบกลับว่า งานนี้เจนนี่ได้ตอบกลับว่า คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ใต้คลิปน่ารักน่ารักของน้องยูจิน ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมีคนไม่แยกแยะ และมาลงกับเด็กแบบนี้ ต่อให้เราผ่านอะไรมาเยอะก็จริง แต่ตอนนี้คิดตลอดนะว่า เมื่อน้องยูจินโตขึ้น จะสอนให้เขารับมือและเข้าใจกับคำพูด toxic แบบนี้ได้ยังไง คงต้องสอนให้เขารู้จักปล่อยวาง ให้อภัย และมองข้ามมันไปให้ได้ในทุกๆเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะขนาดตัวเราเองบางครั้งก็ยังรู้สึกมีอารมณ์กับเรื่องแบบนี้เลย แม่จะอดทนให้มากที่สุดนะ ทำไมนะเดี๋ยวนี้ใครว่าอะไรเรารับได้หมด แต่พอเป็นลูกมันก็อดที่จะคิดไม่ได้ แม่จะอดทน เข้าใจ และหาทางออกเพื่อนำมาสอนลูกให้ได้นะ ยูจิน ลูกรัก ทางด้านหนุ่มยิวได้ตอบกลับว่า อโหสิกรรมให้นะครับ ขอให้มีความคิดเป็นผู้เป็นคนเร็วๆนะครับ